สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งกับการแนะนำแอนิเมชันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ภายในเดือนตุลาคมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีอนิเมะ ใหม่ๆนะฮะเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ซึ่งจะโดนใจหรือไม่นั้นนะฮะก็แล้วแต่รสนิยมส่วนตัวของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าในวันนี้ผมจะแนะนำการ์ตูนแอนิเมชันที่น่าสนใจ เรื่องราวหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบอกว่า ในเดือนนี้มันมีงานสัปดาห์หนังสือนะครับ ปกติเราจะทำมา Pre-production อะไรแบบนั้นนะฮะ ก่อนที่จะถึงงานหนังสือ ค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เตรียมการพอสมควรนะครับ แต่ปีนี้ผมยุ่งมากๆนะครับ เลยไม่ได้ทำส่วนตรงนั้นนะฮะ จนกระทั่งงานหนังสือเนี่ยมันเริ่มแล้วนะครับ ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าใคร รอคลิป แบบนั้นอยู่ในปีนี้นะครับ ก็ คาดว่านะฮะ ถ้าวันที่ สิบหก ไม่ติดอะไรก็จะไปถ่ายภาพบรรยากาศ งานสัปดาห์หนังสือให้ทุกท่านชมเหมือนเช่นเคย ในปีนี้นะครับ แต่นี้ยังไม่ confirm นะ รอดูก่อนนะครับ เอาละนะครับ กลับกันเข้ามานะครับกับ ประเด็นหลักที่เราจะเล่าถึงกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือแอนิเมชันที่ผมจะแนะนำ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เรื่องนั้นนะครับก็คือ ยามอัสดงกัลปาวสานนะครับ หรือว่าชื่อ ภาษาญี่ปุ่นว่า Towa no Yuugure นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราว original นะครับ กับค่าย PA Works นะครับ ที่เขาเนี่ย ครบรอบ สตูดิโอของเขานะครับ แล้วก็ทำเรื่องราว original เรื่องนี้ขึ้นมา แอนิเมชัน original หมายความว่าก็คือไม่มีการแต่ง เนื้อเรื่องขึ้นมาก่อนนะครับ มาทำเป็นแบบต้นฉบับณนาทีนี้นะฮะ แล้วก็ทำเป็นเรื่องนี้เลย เพื่อมาฉายให้ทุกคน ได้ชมกันนะครับ ไม่มีต้นฉบับที่ไหนมาก่อนนะครับ เป็นที่นี่ที่แรกนะครับ ซึ่ง ทุกคนนะครับสามารถนะไปชม เวอร์ชันซับไทยนะครับ แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ช่อง Tropic Anime Asia นะฮะ ที่ผมเคยแนะนำทุกๆท่านไปในคลิปก่อนๆนั่นแหละนะครับ ทีนี้ PA Work นะครับ หลายคนนะอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะฮะ ผมก็ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ดูอนิเมะค่ายนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ที่ผมจำได้ดี นะครับ ที่ค่ายนี้ได้ทำแล้วทำได้ดีด้วยนะครับ นั่นก็คือ เรื่องที่มีชื่อว่า ย้อนเวลามาปั้นดาวนะฮะ ขงเบ้งของเรานะครับ ปาริปิโคเม Road to Summer เวอร์ชัน movie อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูนะฮะ แต่ว่าจะเคยได้ดูในเวอร์ชันที่มันเป็นอ่า ซีซั่นหนึ่งนะฮะ ที่ เป็นมาทำเป็นแอนิเมชันโดยค่ายนี้นะ ในสปริง สองพันยี่สิบสอง นะครับ สนุกมากๆนะครับ เพลงก็เพราะ มากๆนะครับ หรือว่าเรื่องที่ผมเคยดูอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่มีชื่อว่า Fairy Gold นะฮะ Fairy Gold เนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายอมรับว่างานภาพ โคตรสวยนะครับ เป็นการใช้ภูตอะไรแบบนั้นอะ ต่อสู้กัน แต่ว่าภาพ สวยมากๆนะครับ ผมยอมรับเลยนะ ก็เป็นสองเรื่องที่ผมเคยติดตามค่ายนี้อยู่นะครับ อื่นๆใดๆคือผมไม่เคยดู เรื่องราวที่เหลือเลยนะครับ แต่ว่าก็การันตีได้ประมาณหนึ่งนะครับว่า เขาเป็นคนที่เคยผ่านงานมาก่อนนะครับ งานภาพงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวเรื่องใหม่ที่ผมกำลังจะแนะนำให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ยามอัสดงกัลปาวสานเนี่ย คือทุกท่านจะดูอนิเมะเนี่ยฉากเคลื่อนไหว ไหลลื่นนะฮะ ประหนึ่งเหมือนกับดูมูฟวี่ในโรงภาพยนตร์ ยังไงอย่างนั้นนะครับ เนื้อเรื่องมันก็ออกแนวๆเหมือนกับมูฟวี่ในจอใหญ่ด้วยนะฮะ มันเหมือน อ่าการ์ตูนแนวๆมูฟวี่อะไรพวกนั้นนะฮะ มันจะไม่ได้มีลักษณะคล้ายๆกับ อ่าซีรีส์การ์ตูนที่ฉายเป็นซีซั่นสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเขาก็ทำออกมาได้ ภาพสวยงาม การเคลื่อนไหวเยี่ยม แล้วก็ เนื้อเรื่องน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี้ยเขาจะกล่าวถึงนะครับ เด็กชายคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าอากิระนะครับ อากิระเนี่ยเขาเป็นเด็กหนุ่มมัธยมปลายนะฮะ ที่ พ่อแม่ประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็เลย ได้ มาฝากฝังตัวอยู่ในครอบครัวของนางเอกนะครับ นั่นก็คือโทวสะนะครับ โทวสะนี่ก็จะเป็นพี่สาว ในนามของเขานะครับ เพราะว่า เหมือนอากิระเนี่ยถูกรับเลี้ยงมาดูแลแล้วโทวสะ พี่ของเขาเนี่ยก็ จะมีความเชี่ยวชาญเก่งกาจในด้านไอทีเป็นอย่างมากนะครับ เป็นคนคิดค้นผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นทำให้ โลกเนี่ยอยู่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่แบบ ช่วยเหลือในการใช้ชีวิตของแต่ละคนให้ง่ายขึ้น จนมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ แล้วก็บ้านเขานะก็รวยมากๆนะฮะ เนื่องจากเป็น คน สร้างเทคโนโลยีต่างๆ ให้เติบโตให้ยิ่งใหญ่แล้วก็แบบโด่งดังนะฮะ ทีนี้นะฮะในระหว่างที่ ทำการปราศัยกันอยู่ในงานเลี้ยงงานเลี้ยงหนึ่งนะครับ มันก็ได้มี กลุ่มบุคคลนะครับที่คาดว่าเป็นคนที่ ต่อต้าน การมีอยู่ของ เอ ไอ นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนคัดค้าน เกี่ยวกับงาน เอ ไอ ของโทวสะนะฮะ อยู่เนืองๆนะครับ ว่าขัดต่อหลักศาสนานู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็อาจจะแบบ มีคนที่แอนตี้การกระทำ ของ เอ ไอ หรือการสร้าง เอ ไอ ขึ้นมา เหมือนณปัจจุบันนี้นะฮะ ก็มีคนส่วนหนึ่งที่ แอนตี้ เอ ไอ กันอยู่นะ อย่างเช่น พวกคนที่สร้างสรรค์งานเพลง งานศิลป์ต่างๆนะครับ เพราะว่าในขณะที่เขาเนี่ยใช้หัวคิดในการแบบคิดงานคิดแบบอะไร เพื่อ ทำสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมานะฮะ แต่พอเจอ เอ ไอ ไปพูดปุ๊บคำเดียว เอ ไอ มันประมวลผลให้ ก็แทบไม่ได้ทำอะไรนะครับ ใครที่แบบ ไม่ได้คิดเองไม่ได้อะไรเองก็ทำสร้างภาพ เอ ไอ แล้วไปขายอย่างเงี้ย ได้กำไรในขณะที่คนที่แบบเขา ต้องใช้ความสามารถในการคิดในการออกแบบเนี่ยกลับ พ่ายแพ้นะฮะหรือว่าโดนแย่งงานจาก เอ ไอ ไปนั่นเองนะครับ ก็ทำให้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะ ไม่พอใจแล้วก็ไม่ชอบใจกับการที่มี เอ ไอ ตรงนี้นะครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ย ก็อาจจะมีพวกหัวรุนแรงรวมอยู่บ้างนะครับ ขณะที่ปราศัยเนี่ย ก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายขึ้น เพราะว่า ใครสักคนนะฮะที่ไม่รู้ว่าคนไหนเนี่ยยิงปืนเข้ามา ในงานนะครับเฉี่ยวแขนของโทวสะไปนะครับ แล้วก็ โดนเข้าไปที่ตัวพระเอก สามนัดนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะพระเอกก็สลบไป พอฟื้นมาอีกทีนะฮะเขาก็กลับมาพบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในเครื่องโคลสลีฟเนี่ยหลังผ่านไปนานกว่า สองร้อย ปีแล้วนะครับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาก็คือโลกที่เต็มไปด้วยความเสียหายจากสงคราม และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลขององค์กรที่ชื่อว่า โอเวล นะครับ และก็ระบบใหม่ที่เรียกว่า อาลิเซ่นะฮะหรือว่า แอล ซี นะครับ ได้เข้ามาแทนที่ การแต่งงานแบบเดิมนะครับ เขาก็เลยรู้สึกสับสนมึนงงเป็นอย่างมากนะครับว่า ทำไมนะฮะ บ้านเมืองต่างๆอะไรภูมิประเทศอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปนะฮะ เขาก็ยังคงคิดถึงพี่สาวของเขาอยู่ ซึ่งในใจลึกๆเนี่ยเขาไม่ได้คิดเป็นพี่สาวนะฮะก็คิดแบบเป็นแฟนเป็นอะไรกันแบบเนี้ยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันนะครับ เขาก็เลย คิดว่าอยากจะตามหาพี่สาวให้เจอนะครับ แล้วก็สืบสาวราวเรื่องให้พบว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าในขณะที่ ตัวของเขาเนี่ย กำลังเดินทางหรือว่าศึกษาความเป็นไปได้ว่าเกิดจากอะไรเนี่ย ก็จะมีองค์กรไอ้ที่ชื่อว่าโอเวลเนี่ยมาคอยขัดขวางนะครับ หรือว่ามาคอยทำร้ายเพื่อนๆรอบๆตัวของเขานะครับ จนเขาเนี่ยจะต้องทำอะไรสักอย่างนะฮะ เรื่องราวคร่าวๆมันก็เป็นประมาณนี้ นอกจากนี้แล้วนะครับ เขาก็ยังค้นพบนะฮะว่ามีบุคคลคนหนึ่งนะครับที่หน้าตาละม้ายคล้ายกับโทวสะที่เขาตามหา แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนละบุคคลนะครับ แล้วก็เธอเนี่ยบอกกับเขาว่าตัวเธอเองนะเป็น Android และมีความสามารถในการช่วยเหลือตัวพระเอกนะฮะ ทุกครั้งที่พระเอกมีปัญหาไอ้ตัวเนี้ยก็จะคอยช่วยเหลือพระเอก เพียงแต่ว่าเงื่อนไขเดียวที่เธอยื่นให้มานะฮะ นั่นก็คือแต่งงานกับเธอนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าทำไมหน้าตาของเธอเนี่ยถึงดูละม้ายคล้ายกับโทวสะนะครับ พระเอกเนี่ยจึงต้องหาคำตอบต่อไปนะครับในเรื่องนี้นั่นเองอ่ะคือดูตามเนื้อเรื่องอ่ะมันน่าสนใจมากนะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวภาพนะฮะลื่นไหลมากๆนะครับ ชวนให้น่าติดตามนะ อาจจะไม่ได้ถึงกับภาพมาโกโตะชินไคใน Your Name อะไรแบบนั้นนะฮะ แต่ก็ถือว่าดีในระดับที่พูดได้เต็มปากว่าสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะฮะ อันเนี้ยเขาก็เลยต้องเดินทางหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อ สองร้อย ปีที่แล้ว แล้วก็พี่สาวของเขาโทวสะเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแน่นะครับ โดยในใจเขาก็เชื่อลึกๆว่าพี่สาวเขายังคงอยู่ภายใน สองร้อย ปีนี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ก็ไปติดตามกันได้นะครับในเรื่องนี้นะครับ ยามอัสดงกัลปาวสานนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนเรื่องใหม่ที่น่าสนใจ น่าติดตามนะฮะ ก็ไปดูกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ